เรื่องราวเริ่มต้นที่ไอ้เปียก พริกขี้หนู รับบทโดยริชาร์ด กีอานี เด็กเร่ร่อนที่เห็นเพื่อนของตนถูกลักพาตัวไปต่อหน้าต่อตา ทำให้เขาเริ่มหวาดกลัวว่าจะถึงคิวของตนในไม่ช้า ขณะเดียวกัน น้ำ ต้านลม ขวัญใจจันทอง หญิงสาวนักสู้ที่มีจิตใจดี ได้เข้ามาพูดคุยกับเปียก และได้รับรู้เรื่องราวทั้งหมด น้ำจึงตัดสินใจสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับกลุ่มวายร้ายที่ลักพาตัวเด็กเร่ร่อน และระหว่างการสืบสวน เธอได้พบกับชาลีตีบ่อยั่น ชายหนุ่มลึกลับที่เข้ามาแทรกแซงแผนการของเธอและเปียก แม้จะมีความขัดแย้งกันในตอนแรก แต่เมื่อชาลีได้รับรู้เรื่องราวทั้งหมด เขาก็ตัดสินใจเข้าร่วมทีมกับน้ำและเปียก ในคืนหนึ่ง ชนะ ชดะ นักโทษแหกคุก ได้หลบหนีมาที่หมู่บ้านของเปียก และซ่อนตัวในห้องน้ำ เปียกที่เข้าห้องน้ำพอดีจึงพบกับชนะ และพาเขามาพบกับน้ำและชาลี ทั้งสามคนได้แลกเปลี่ยนเรื่องราว และตัดสินใจร่วมมือกันเพื่อช่วยเหลือเด็กๆ ที่ถูกลักพาตัว น้ำและชนะใช้มอเตอร์ไซค์ในการหลบหนีและล่อกลุ่มวายร้าย ขณะที่ชาลีใช้รถซาเล้ง และเปียกใช้หนังสติ๊กในการต่อสู้ การไล่ล่าเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและฉากแอคชั่นที่สนุกสนาน จนในที่สุดพวกเขาก็สามารถช่วยเหลือเด็กๆ ได้สำเร็จ ทั้งสี่คนปลอมตัวเข้าไปในผับที่เป็นแหล่งมั่วสุมยาเสพติด ชนะดูเหมือนจะมีข้อมูลภายในเกี่ยวกับที่นี่ ซึ่งสร้างความสงสัยเกี่ยวกับน้ำและชาลี ขณะอยู่ในผับ พวกเขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งถูกทำร้าย จึงเข้าไปช่วยเหลือ หญิงสาวคนดังกล่าวมีรูปพี่สาวของน้ำอยู่ในกระเป๋า ซึ่งทำให้น้ำสงสัยและสอบถาม จนได้รู้ว่าเธอมีข้อมูลเกี่ยวกับรังใหญ่ของกลุ่มวายร้าย และยินดีที่จะช่วยเหลือพวกเขาในการเปิดโปงองค์กรนี้ ชนะยอมถูกจับตัวเพื่อแทรกซึมเข้าไปในองค์กรของกลุ่มวายร้าย และค้นพบว่าพวกเขากำลังผลิตธนบัตรและบัตร ATM ปลอม รวมถึงสิ่งผิดกฎหมายอื่นๆ เขาจึงติดต่อกับน้ำและชาลี เพื่อวางแผนในการจัดการกับองค์กรนี้ ด้วยความร่วมมือของทั้งสี่คน พวกเขาวางแผนบุกเข้าไปยังรังของกลุ่มวายร้าย การต่อสู้ครั้งสุดท้ายเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและฉากแอคชั่นที่ดุเดือด จนในที่สุด พวกเขาก็สามารถโค่นล้มองค์กรอาชญากรรมนี้ได้สำเร็จ